ณ ท้องทุ่งนาที่เขียวขจี ในฤดูฝน แหล่งอาหารตามธรรมชาติเริ่มอุดมสมบูรณ์ และเจ้าแมลงตัวน้อยเริ่มออกหากิน และเจ้าแมลงชนิดนี้มันก็คือตัวต่อ และด้วยรสชาติที่โดดเด่นของตัวอ่อน และจะหาทานได้เพียงปีละครั้ง มันจึงเป็นที่ต้องการและปรารถนาที่อยากนำมาเก็บไว้ในความครอบครอง เหยื่อล่อจะถูกเสียบไว้หลักตรงที่โล่งแจ้ง และพรานต่อจะสังเกตการณ์อยู่ใกล้ๆ และทันทีที่ต่อบินกลับมารับเหยื่ออีกครั้ง พรานต่อก็จะรับรู้ได้เลยว่า ต่อรังนี้อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก และทุกครั้งที่ต่อได้เหยื่อแล้วบินออกไป ให้สังเกตการณ์ว่าบินไปทางทิศไหน และดูเหมือนว่ามันจะไปชักชวนเพื่อนๆของมันมาเยอะขึ้น ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นัก ก็สังเกตการณ์ได้ว่ามันมาจากทางทิศไหน ไปทางพุ้น และดูเหมือนว่ารังที่เจอจะเล็กเกินไป หากตัดไปอาจจะเสี่ยงการร้างรังได้
ครับสำหรับภารกิจตอนเย็นนี้นะครับ ของเราก็คือ การที่จะมาทำการตัดต่อนะครับ ตัดต่อตัดเอารังต่อนะครับ ไม่ใช่ตัดต่ออย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวคอยดูพานต่อเขาจะทำยังไงนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ งดใช้ไฟนะครับ ผมมาถวยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะมาทักทายได้ครับ มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงวงไฟนะครับ ก็รอให้มืดกว่านี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเคลียร์เส้นทางนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปตัดนะครับ ให้มันสะดวกในการตัด นะครับ
และเพื่อความปลอดภัยพรานต่อ จะลงมือปฏิบัติงานในตอนกลางคืน
รังต่อมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้วครับ รอให้มืดกว่านี้ก่อนแป๊บหนึ่งครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกรรไกรตัดกิ่งนะครับเพื่อนๆ เชือกนี้จะถูกนำขึ้นไปเพื่อทำการผูกรังต่อหย่อนลงมานะครับ ตอนนี้พรานต่อก็ขึ้นไป ข้างบนแล้วนะครับผม เตรียมทำการตัดครับ ตอนนี้หลังจากที่ใช้เชือกผูกโยงป้องกันการร่วงนะครับ ก็จะทำการเลื่อยนะครับเลื่อยตรงนี้นะครับ ทำการเลื่อยอายภาพยังไม่ชัดนะครับเพื่อนๆ ปฏิบัติการต้องไฟน้อยที่สุดนะครับ
เมื่อรังต่อโน้มต่ำลงมา
ตอนนี้ก็ทำการเลื่อยลงมาเรียบร้อยนะครับ
ขั้นตอนนี้ควรปฏิบัติด้วยความใจเย็น
ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็มา ทำการอุดนะครับ
ตัวต่อจะออกมาเดินรอบรัง ต้องรอให้มันกลับเข้าไปในรังหมดเสียก่อน จึงทำการอุดรัง ด้วย เบนซิน 95 เพื่อทำการน็อกตัวต่อให้สงบนิ่งภายในรัง และเมื่อตัวต่อสงบนิ่งดีแล้ว ให้เปลี่ยนเอาสำลีที่เลอะน้ำมันออก และใช้สำลีใหม่ เข้าไปอุดแทน หลังจากนั้นให้ตัดแต่งกิ่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อง่ายต่อการขนย้าย
ตอนนี้ก็ตัดแต่งนะครับ ก็คือทำการอุดนะครับเพื่อนๆ อุดด้วยสำลีนะครับ แล้วก็อุดรอยรั่วนะครับ อุดห้อยหัวครับพี่น้องสำหรับท่านไหนที่อยากจะไปนำไปเลี้ยงนะครับ เลี้ยงต่อที่บ้านนะครับ เลี้ยงต่อเอาไปต่ออยู่บ้านนะครับ แล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการ มันจะไปตำหันตำนี้ฉีกขาดครับผมนี่นะครับ นะครับ ยิงนี่บ่ออกบ่ นะครับ ทางไหน อันนี้ก็จะให้ จัดทรงเดิมนะครับ นี่ครับก็ จัดไว้นะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่เรียกว่าคอน นะครับ อุปกรณ์ที่เรียกว่าคอน เพื่อจะไปมัด ไปเกี่ยว กับค้อนนะครับที่เตรียมไว้นะครับ มัดด้วยลวดอย่างดีนะครับเพื่อนๆ ครับผมมัดด้วยลวดให้แน่นนะครับมั่นใจว่าไม่หลุดแล้วนะครับ แค่จะได้เป็นใส่กระสอบบ่ นี่นะครับ เพื่อป้องกันการ ผิดพลาดนะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกหรือใส่กระสอบก็ได้ครับพี่น้อง เตรียม ไป ยังสถานที่ที่เตรียมไว้นะครับ ตามไปดูกันครับ หลังจากที่ตัดมาแล้วนะครับก็จะเลือก ทำเลนะครับ แหล่งที่เหมาะสมนะครับในพื้นที่ของตัวเองเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้แม่ฮอดออกมาเต็มถุงแล้วนะครับเพื่อนๆ
รังต่อจะถูกนำมาจัดวางไว้ที่ต้นไม้ที่คัดเลือกไว้
จะไหนรอให้มันกลับเข้าไปก่อนบ่
และที่สำคัญต้นไม้ต้นนั้นต้องปราศจากมดทุกชนิด
นี่นะครับ อีกหนึ่งรัง อันนี้ชุดที่มาก่อนนะครับ
หรือบางรังอาจจะอยู่ในที่สูงจนเกินไป จากคำแนะนำของพรานต่อไม่ควรทำคนเดียว เพราะบางทีอาจได้ไม่คุ้มเสีย
พอ
อย่างเช่นรังนี้อาจจะใช้ทีมงานถึง3คน
โอเคครับ
และรังต่อจะถูกย้ายไปรวบรวมไว้ในพื้นที่ของตัวเอง และเพื่อความปลอดภัยควรให้อยู่ห่างแหล่งชุมชน 1-3 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นยิ่งดี ประมาณ 2-3 วัน หลังจากที่หายจากอาการน็อกน้ำมัน ต่อก็จะเริ่มออกหากินตามปกติ สำหรับการให้อาหารนั้น ให้นำอาหารไปเสียบไว้กลางน้ำเพื่อป้องกันการรบกวนจากมด ในกรณีที่มีต่อจำนวนมาก ให้อาหารให้พอเพียง มิฉะนั้นอาจจะไปสร้างความรำคาญให้คนอื่น อาจจะเสี่ยงการล้างรังได้ เพราะโดนเบื่อ เมื่อเวลาผ่านไป 1-2 เดือน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ารังต่อเริ่มมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น และวิธีการสังเกตการว่ารังต่อพร้อมที่จะคว้านหรือให้ลูกได้เมื่อไหร่ ให้สังเกตประตูทางเข้าถ้ามีรูขนาดเล็กนั่นแสดงว่าเริ่มใช้ได้แล้ว อย่างกรณีรังนี้ ตัวต่อจะออกมาเดินเพ่นพ่านเต็มนอกรัง ยังไม่สามารถคว้านได้ แสดงให้เห็นว่าต่อตัวเต็มวัยเพิ่งออกจากฝัก
ครับและเมื่อรังที่ได้ขนาดที่ตามต้องการแล้วก็ดูสังเกตจาก ทางเข้าของรูนะครับได้มีขนาดที่เล็กลงนะครับ ก็จะได้เวลาที่ ถึงเวลาที่ต้องมาเขาเรียกว่าคว้านหรือว่าแงะมาแคะเอาแหละพี่น้อง มาดูเย็นนี้ครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันครับ จะพาทีมงานเข้ามาชมแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ เย็นนี้ครับ
สำหรับชุดจะปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ด้วยผ้ากระสอบอย่างดีพับหนาถึง3ชั้น และกระชอนกรองปลาร้าเพื่อทำช่องระบายอากาศ และหมวกกันน็อก จะถูกเจาะเป็นรูเล็กๆเพื่อสะดวกในการหายใจ และมันจะถูกเย็บเข้ากับชุดอีกทีหนึ่ง และภายใต้ชุดนี้ยังมีเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวอีกด้วย และระหว่างรอยต่อของชุดจะถูกพันด้วยผ้าเทปเป็นอย่างดี จนมั่นใจดีแล้วว่าปลอดภัย 100% จึงทำการลงมือ ในกรณีคว้านต่อ พรานต่อไม่แนะนำให้ทำในตอนกลางวัน เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะการจู่โจมของต่อในตอนกลางวันอาจจะไปไกลถึง 50 ถึง 100 เมตร อาจจะเป็นอันตรายสำหรับผู้ที่เดินผ่านมาผ่านไป เพราะบางครั้งการต่อยเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงชีวิต และเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการสูญพันธุ์ ในยามค่ำคืนและใช้วิธีคว้านไม่ใช้วิธีเผาแบบดั้งเดิม การคว้านต่ออาจใช้ไฟถึง2ดวง ดวงหนึ่งใช้ส่องสว่าง อีกดวงหนึ่งใช้เบี่ยงเบนการจู่โจม วิธีการตัดรังต่อ เพียงแค่ใช้เชือกไนล่อนรัดแล้วดึง ก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย และถ้าต้องการคว้านในครั้งต่อไปควรจะเก็บไว้ ติดรัง 1-2 ถาด ต่อทุกถาดจะถูกตรวจสอบด้วยความเรียบร้อยก่อนที่จะส่งให้ทีมงานเพื่อความปลอดภัย และวิธีการนำตัวอ่อนออกจากรัง อาจจะนำไปนึ่งทั้งถาด หรือจะแกะสดก็ได้ และด้วยระยะการเลี้ยงนาน 3-4 เดือน ในบางปีมันจะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 600 ถึง 1,000 บาทเลยทีเดียว
ที่แสงบ้านนกคุ้งใหญ่หั่น
และในครั้งต่อไปหากไม่ต้องการคว้าน อาจจะรอให้ต่อร้างรัง นำไปทำวัตถุมงคลเพิ่มมูลค่าอีกทางหนึ่งก็ได้